สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสบู่นะคะ เป็น สบู่กูต้าอะไรสักอย่างนี่แหละเขาเรียกคนใน YouTube หรือว่าอะไรเขาจะเรียกว่าสบู่7สีนะ แต่ว่าพอเราดูแล้วมันเป็นแค่5สีอะทำไมถึงเขาเรียก7สีก็ไม่รู้เหมือนกัน หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เขาเขียนว่า อามานเหรอ อามานอะไรอะสบู่ตัวขาวโป๊ะภายใน7วันนะ นี่ ก็กูต้าสูตรเลือกได้ตามความชอบ วิธีใช้แบบเห็นผล ฟอกไว้5นาทีนะ แบบเห็นผล ฟอกไว้5นาทีแล้วล้างออกเท่านั้นถึงจะขาว เราก็ฟอกไว้จนว่ามันเข้าไปในเนื้อเลย นะคะ ก็มันจะมีถึง5สีอะ ทำไมเขาถึงบอกว่า7สีแล้วก็ไม่เข้าใจ
เมื่อวานใช้ก็คือหลอกใช้
ก็มีอยู่แค่5สี ก็ สีแดงจะเป็นมะเขือเทศขาวอมชมพู สีส้มก็จะเป็นกูต้าลดกลิ่นกายช่วยลดรอยดำ ส่วนสีขาวก็จะเป็นแบบนมแพะ นมแพะ สีส้มก็จะเป็นแบบแครอท แล้วก็สีออกเหลืองๆหรือว่าเขียวเนี่ยน่าจะเป็นมะขามนะ เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะคะ ก็มันจะเขียนไว้ตามกล่องนี่แหละนะ ก็จะเป็นสบู่7สี แต่มี5สีนะคะ ก็อย่าลืมไปลองใช้มันอาจจะดีก็ได้ เราก็ยังไม่เห็นผลเหมือนกันเพราะเพิ่งใช้วันแรกนะคะ ก็เอามารีวิวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สีม่วงนิดนึงนะเราสวยไหมวันนี้ค่ะเรียงแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย